เอาหั่นลงไป เทใส่รวดรั่วลงไปรวดเนี่ยอืม อืมสุดยอดคำแรก นำแล้วกัน อืม อืม ว่าเราไม่แซ่บแซ่บอยู่ สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้พอออมได้ มันเที่ยอะไรวิ่ง สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้พอออมได้ไข่ ไข่ไอ้อหย่างเนาะเนาะไข่เวียดนามไหมอหย่างลูกเป็ดเวียดนามพะนะไข่ บ้านเฮาก็ฮ้างฮังนี่แหละไข่ฮ้างฮัง มื้อนี้พ่อน้องออมได้ไข่ฮ้างฮังมาโอ้ครั้งแรกพี่น้องพุ่นนะ พ่อน้องออมจะกินจังได๋พ่อน้องออมลองกินเบิ่งเห็นแต่เขากิน มา น้ำยำพ่อน้องออมตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ละโอ้เหี่ยซะเนาะ เอาหั่นลงไป เทใส่รวดรั่วลงไปรวดเนี่ยอืม อืมสุดยอด น้ำลายแตกพี่น้องเลยแต่ว่าพ่อน้องออมหัวได้กินเท่าแรกจักที่เป็นจังไดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ่อน้องออมคนซะก่อน พอที่พี่แหละคนมันน่ะอืม เข้ากันแล้ววะ เบิ่งน้ำอืม น้ำปลาร้า นัวๆเลยพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆสั่งบ่สั่งเลยมื้อนี้ บ่เคยกินจักเที่ยสิลองเบิ่ง บ่ลองก็บ่รู้เอา เอาพี่น้องนี่ เรียบร้อย แซ่บๆนำกันกับพ่อน้องออมมาก่อนสิกิน ของ พ่อน้องออมเคยเคยกินเที่ยแรกพ่อน้องออมก็ ดับคาวซะก่อน ยอมใจซะก่อน โอ้ยเห็นแต่พ่อน้องออมเห็นแต่เพิ่นกิน พ่อน้องออมก็ยึกๆยักๆอยู่น่ะ มันเป็นโตไหมพี่น้อง เห็นไหม พ่อออมจับไปเบิ่งเนี่ยมันเป็นโตแบบขาจังซี่พ่อน้องออมจังจังไดบุอันกินบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมาบ่ว่าหลายอย่าห่างนำ อือ ฮะ คำแรก นำแล้วกัน อืม อืม ว่าแล้วมันแซ่บแซ่บอยู่ แต่ว่าพ่อน้องออมบ่ทันได้กินเป็นอันอันเป็นตัว ข้าวกับพ่อน้องออมปลูกก็ แม่งเรากินทั้งที่บ้านนะ อืม นี่เป็นตัว อืม โอ้เป็นเป็นขนไหมพี่น้องพ่อน้องความว่าถนัดไปเลย เอา อืม แซ่บอยู่ ไข่ลูกไข่ลูกเป็ดไข่ลูกไก่ อืม เป็นตัวครับนะ เอา อืม แซ่บ อืม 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 พอเราอม ว่าได้กินตัวแล้วพี่น้องเด้อมันมีไอ้ขนอ่อนๆแต่ว่าพอเราอม กินได้อันพืชๆมัน อืม อืมเสียดายโมโตแล้วพอเราอมกินบ่กินบ่เป็นนะ อืม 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 จับ อืม เสื้อ อืม อืม ยัง อืม ถ้าบ่ได้กินเป็นเนี่ยโอ้ย แซ่บอยู่ อืม อืมอันนี้ไข่ ใช่เลย อืม อืม อืมอืม น้ำปลาร้า ยั่วๆ อืมเผ็ด สุดยอด แซ่บอยู่พี่น้อง คนชิงลุก เอาพี่น้องไว้ท่านี้ก่อน พ่อออม บ่เคยกินแล้วลองเบิ่ง มันก็แซ่บอยู่แหละแต่ว่า มันคิดเห็นไก่น้อยไหม พ่อออมขอโทษขอไปครับผมอยู่พี่นาเจอไหมครับผมอยู่พี่นี่ พ่อออม ขอลาพี่และน้องไปเพียงแค่นี้ครับผม ไก่ ฮ้างฮังบ้านเฮาเนี่ยเป็นตัวความพ่อออมครับอุ้ยแดงใดอยู่หน้าเจอไหมครับสวัสดีครับ